เนี่ยนะคะ ตาก็มานั่ง อยู่ตรง ห้องน้ำ ตา นี่นะคะ ตาก็นั่งเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนคะเพราะหนาว เว้นระยะไอซี่นะหนาวเว้นระยะจากน้องเลย เว้ยอยาไก่เฮาได้นี่
เออกลับมาฝากแล้ว
<laughs> ว่า
ปูมันปิดนะ
เดี๋ยวมาฝากเห็ดยัง เบิ่งแล้วเสีย แล้วสิเอาไอซีไอซีเอาอิหยังมาฝากน้อง เสียเอาอิหยังมาฝากน้อง
ไปมหาชัยมา
โอ้ยสาวเด้อ นะคะทุกคน หนาวนะคะ เดี๋ยววันที่สองเราจะมาจับของขวัญกันนะคะทุกคน โอ้กินข้าวนะคะ โอ้กินข้าว หิวข้าวค่ะทุกคน นี่นะคะเพิ่งจะมีเวลากินข้าวหิวข้าว แค่มีแจ่วแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ไปค่ะ ให้ดูบรรยากาศด้านหน้ากันนะคะ นี่บรรยากาศด้านหน้านะคะ โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย จะไปดูบรรยากาศกันนะคะ หนาว โอ้ย ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ชัดไหม นี่นะคะทุกคนเป็นโครงสร้างแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ องค์ใหญ่มากนะคะ โอ้ยทุกคนใหญ่มาก จำโปะจำโปะเลยนะคะทุกคน
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูช่องป้าออนและกดไลค์ให้ป้าออนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
หิวข้าวไร
อยากเห็นป้าแตนมอบของขวัญปู่ย่าอ๋อยังไม่ถึงเวลานะครับ ตอนเย็นนะครับเราจะมอบให้นะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะครับจะเข้ามาดูบางครั้ง
<laughs> ฉากเด็ดค่ะ แฮน แฮนกระดูกหมู โอ้โห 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 แซ่บแซ่บหลาย โอ้โห โอ้โห อ่าฮะอ่าฮะ โอ้ ตาจะไปปั่นจักรยานบ่ <laughs> โอ้ย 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 ทุกคนหนาวมาก ไหนเราอ่ะ เอ้า จับมือหน่อย ปูจะจักรยานไปปั่นได้ไหวปะนะ <laughs> โน เอาอีกแล้ว เต้นอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนยังเต้นไม่พออีกเหรอ
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูช่องป้าออนที่เขาลุงพลนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับลุงลมแรง มีคุณ
หนาว
ลมแรงมากเลยครับวันนี้ลมแรงมากคุณตลบเลยครับ
ย่านเด ย่านตีว่าเอื้อยนี่เท่า
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ป้าออนนะครับ
เออ
สี่ร้อย
หนาว <laughs> เต้นออกกำลังกายก่อนต้องโยกแล้วตอนนี้ จีจีจี
เออ ใช่ได้เว้ย
หนาวค่ะเรา
กลัวกลัวไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะ
มันจะแตกบ่
เว้ยไม่ได้สูบเลย
ไม่แตกหรอคะ
อืมมันแข็งคงแข็งแค่เนี่ย
ต้นกล้วยมันเล็กไม่แข็ง
อ้าวพี่อ๋อสู้ค่ะ <laughs>
เขาต้องยีก่อนนะนะกูนะเขาต้องโยกแล้วก็ดันเนาะ
จากนี้นะครับ
มันเป็นจังหวะมันเนาะ นี่เนาะ
คุณปู่พองนะครับจะเอาจักรยานคันนี้นะครับกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ ด้วยความร่วมมือร่วมแรงของท่านหมอนะครับออกกำลังกายช่วงเช้านะครับ
อืม
ลงไปบุ
หนาวมาก
เข้า
ข่อยก็ไปนอนมาห่มอยู่นี่ เอ้ยเอาไว้อยู่อีหลีพี่น้อง
เข้าไหมครับพี่
มันรั่วเลย
อ่ารั่ว
บอกว่ามันออกอยู่นั่นน่ะ
เอาอีกครับเอาอีก
เกี่ยมันเข้าอารมณ์ว่ามันมันมันตันหัวสูบนี่แหละมันตันหัวมันนี่มันตันอยู่นี่
ดูภาพบรรยากาศ
ทำไม นี่มันออกอยู่ น่ะนะมันไม่เข้าไปข้างในไง
ที่ตัดบังนะขยับเข้ามานิดนึง
โอเค
พยายามมองว่ามีกล่อง
อืม
สวัสดีหนึ่งร้อยท่านด้วยนะจ๊ะ
เห็นไหม เออนี่เมียไป
ได้ปะครับ อึดจำอึด
อืม อืม
เข้าเข้า
ได้ <laughs> หมดแรงแล้ว <laughs> หมดแรงแล้ว
โอ้ยตาย
หอบนะครับ
ผ้าห่มประมาณสี่ผืนน่าจะเอาอยู่ หนาวมากอ่ะ
สูบลมจักรยานนะครับของคุณปู่ของนะครับเพื่อจะเอากลับไปใช้ที่วานอน
มันได้อยู่ปูมันได้อยู่แต่มันไม่ลงเฉยๆมันไม่ลง เฮ้ยไม่เข้าไม่ใช่ไม่ลง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สรุปว่ายังใช้ได้นะครับ
สูบไปใช้ได้
ตอนนี้น้ำอุ่นก็เอาไม่อยู่ค่ะอุ่นแต่เวลาอาบเวลาอาบเสร็จหนาว
เนี่ยยางมันดีจริงเลย อืมก็จะเอาไปอัดดีวะ เอาไป
นี่ตากำลังจะ
ให้สูบ ปั๊มลมอัดเนี่ย เนี่ยตรงเขาทำเนี่ย เขามีปั๊มลมอยู่ อัดให้มันเข้าก่อน
ร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวภาพมา
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นกยูงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ